นี่เรามาดูหน้าร้านกันเลยว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง ทำไมพี่สวยจังเลยอะเป็นพี่อะไรเนี่ย
อ๋อเป็นผีแม่นาคค่ะ
แม่นาคสองคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้มีแม่นาคสองคนเลย
แต่ว่าทุกคนที่เข้ามาก็จะได้ welcome drink อันนี้นะคะแบล็คเบอร์รี่นะคะ แล้วก็เราจะใส่เหล้าเล้ไปด้วยนะคะ จะรสชาติเปรี้ยวหวานสดชื่น
เพิ่มช็อตอีกหน่อยได้ไหม เรารอสัมภาษณ์คนที่มาเที่ยวกันดีกว่าว่า แต่ละคนเนี่ยมันมา เป็นคนหรือเป็นผี ในระหว่างที่เรารอลูกค้ากำลังมาเนี่ยเรามาหาอะไรทำกันดีกว่า มาเสี่ยงโชคกันหน่อยดีกว่ามา จับไข่ ลองดูเพื่อได้ทีวี มา เอาให้ได้เลยนะ14 ทีวีแน่เลยเนี่ย จำได้ว่าทีวี14อะทีวีชัวร์ ฮะ เอามา นึกว่าทีวี นี่เป็นพี่อะไรครับเนี่ย
ผีไม่มัวละกัน
อ๋อ พี่ไม่มัวด้วย นี่ยังตัวอยู่เลยเนี่ยไม่ตั้งหน้ามาล่ะ มาเรามาสัมภาษณ์พี่ที่อยู่สถานีแห่งนี้มั้ง เป็นไงมั้งครับเมื่อยไหมครับ นั่งเป็นชั่วโมงแล้ว นี่ลูกยังไม่ตื่นเลย นอนเป็น2 ชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเองกี่ทุ่มแล้วลูกชื่ออะไรลูก วันนี้คอนเซปต์ร้าน24 บาร์นี่ลอยกับผีน่ะ ชอบลอยกับผีอะไร ป่ะ
หรือว่าผีไม่ยอมทำภารกิจหัวคะพี่
อุ้ย อุ้ย ไม่เคยได้ยินเลยอะ
อยากเจอผีอันเนี้ย
ไม่เคยได้ยินชื่อนี้แล้วคนเนี้ยชอบพี่อะไร
อ๋อวันนี้ผีไม่มัว
อ๋อชอบพี่อะไรมากที่สุดอ่ะ
ชอบผีกับหัว
เออ อะไรเนี่ยยืนอยู่ด้วยกันเนี่ย
ไม่รู้ใครโทรมาแต่ว่าคุยได้ตลอด
เนี่ยชอบผีอะไรอ่ะ
ชอบผีไม่มีหัว
ไม่ต้องชอบผีเลียหัว
ฮะ
ผีกะลัว
ผีกะลัวผีเลียหัว
โอ้ย
I love ผีเลียหัวมากเลย สมพร
ชอบผีอะไรมากที่สุดที่จะลอยกับเราที่เนี่ย
ผีไม่น่าครับ
อ้าวทำไมพี่ไม่นาคอ่ะ อุ้ย เฮ้ย รู้ เข้าใจว่าชอบพี่แม่นาค เขินนะ เขินเราไปข้างในกันดีว่า
ผม วันนะครับของเพลงนะครับจะรัก
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
โหตอนไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้นี่คนแน่นมากครับผมไปแล้วแบบทำตัวไม่ถูกครับก็ดีใจมากๆครับที่คนมาเยอะขนาดนี้
คอนเซปต์งานวันนี้ก็คือ ลอยกับผี ชอบผีอะไรมากที่สุด
ผีตานีแล้วกันครับผมนึกไม่ออกแล้วตอนนี้ <laughs> ฝากซิงเกิลที่2ด้วยครับไหวอยู่ นะครับหวังว่าจะที่นี่นะ ก็ฝากเป็นความสุข ที่ร้าน24Bar ก็ นะครับหวังว่าจะเจอกันครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความร่วมมือ ขอให้ เกิดมา พบเจอแต่สิ่งดีๆมีเงินมีทองใช้เยอะๆ
พี่เลียวหัวเซี่ยวมาก ไอเลิฟ พี่เลียวหัวเซี่ยวมาก
สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวกลับก่อนนะครับ กิจกรรมครั้งต่อไปจะมีอะไรที่นี่เข้าไปกดติดตามเพจ 24Bar แล้วเจอกันกิจกรรมต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนเพราะว่า เมียโทรตาม มาแล้วนะ